ื่ครั้งที่พระอุโบสถพระวิหารและกุฏิเสนาสนะวัดราชบุรณนะราชวรวิหารได้รับความเสียหายจากการระเบิดในช่วงสงครามคณะสังคมนตรีและคณะรัฐมนตรีได้มีมติให้ยุบวัดจึงมีการอัญเชิญพระพุทธรูปที่พระระเบียงจำนวน162องค์ไปประดิษฐานที่วัดตามหัวเมืองหลังสงครามสงบจึงมีการบุรณะปฏิสังขรณ์วัดอีกครั้ง โดยให้ศาสตราจารย์หลวงวิสารศิลปรกรรมเชื้อปัตมจินดาเป็นผู้ออกแบบในวันที่9มีนาคมพุทธศักราช2503พระบาทสมเด็จพระบรมชนากธาิเบรมมหาภูิพลอดุย,ดย์มหาราชบร,รมมนาถบพิตรเสด็จพระราชดำเนินทรงยกช่อฟ้าและเททองหล่อพระประทานที่อยู่ในพระอุโบสถของวัดราชบุรณนะราชวรวิหารในปัจจุบัน ุูงสีรวมเสืบสารความเป็นไทย